สวัสดีครับนักเรียนชั้นป สอง ทุกคนกลับมาพบกับคุณครูต้อมอีกแล้ว ในห้องเรียนออนไลน์ วิชาวิทยาการคำนวณชั้นป สอง นะครับ ในคลิปนี้เรายังอยู่ในหน่วยที่สอง เรื่องการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะครับ ใน คลิปที่แล้วครูอธิบายไปแล้วว่าในหน่วยการเรียนรู้ที่สองเนี่ยเราต้องเรียนในเรื่องของอะไรบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้เรายังคงอยู่ในหัวข้อของการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายนั่นเองนะครับ ซึ่งต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะ ตัวชี้วัดก็ยังคงเหมือนเดิมนั่นก็คือตัวชี้วัดที่ ว สี่จุดสอง ป สองทับสอง เขียนโปรแกรมอย่างง่ายโดยใช้ซอฟต์แวร์หรือสื่อและตรวจหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมครับ ในการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายนะครับ ในชั่วโมงที่แล้วหรือในคลิปที่แล้ว ครูยกตัวอย่างนะครับ ให้แมวเนี่ยเดินหน้าไปสามก้าวแล้วกลับหลังหันนะครับ คราวนี้เรามาทบทวนไปพร้อมๆกันว่าวิธีที่เราจะเขียนผังงานได้นั้น เราจะต้องทำอะไรก่อน อันดับแรกครับ นักเรียนจะต้องเขียนอัลกอริทึมหรือเขียนอธิบายขั้นตอน การทำงานของโปรแกรมหรือขั้นตอนในการสั่งให้ แมวเนี่ยเดินหน้าสามครั้งแล้วกลับหลังหันก่อนนะครับ เริ่มต้นเลยนะ เราต้อง เขียนอะไรครับ อ่า ถูกต้อง เริ่มต้นนั่นเองนะครับ ลำดับต่อไป เราทำอะไรครับ แมว เดินหน้า ดังนั้นเราเขียนอัลกอริทึมหรืออธิบายขั้นตอนว่า เดินหน้านั่นเอง ต่อไปครั้งที่สองนะครับ ลำดับที่สอง แมวก็เดินหน้าอีกหนึ่งครั้งนะครับ ต่อไปขั้นตอนที่สาม แมวเดินหน้าสามครั้งนะครับ ดังนั้นเรายังคงเขียนลำดับขั้นตอนว่าแมวเดินหน้า นะครับ หลังจากนั้นเมื่อแมวเดินหน้าไปครบสาม สามครั้งแล้วหรือสามก้าวแล้ว เราสั่งให้แมวทำอะไรเอ่ย กลับหลังหันนั่นเองนะครับ ตอนนี้เนี่ยแมวเดินไปข้างหน้าปุ๊บ นะครับ แมวยังอยู่ ยัง หันขวาอยู่ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราต้องสั่งให้แมวเนี่ยกลับหลังหัน นะครับ เมื่อแมวกลับหลังหันเสร็จแล้วเป็นการเสร็จสิ้นภารกิจถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเราต้อง จบการทำงานนะครับ อันนี้คือวิธีการเขียนอัลกอริทึมหรือการเขียนขั้นตอนวิธีนะครับ ก่อนที่เราจะไปเขียนผังงานนั่นเองนะครับ ลำดับต่อไปวิธีการเขียนผังงานให้เราดูนะ ก่อนที่เราจะไปดูผังงานนะครับ ในผังงานนะครับ ก็จะมีเริ่มต้นและจบการทำงานเหมือนกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดู นักเรียนสังเกตเห็นไหมครับว่าเดินหน้าเนี่ยมีซ้ำอยู่กี่ครั้งเอ่ย สามครั้ง นะครับ อ่า แล้วกลับหลังหันหนึ่งครั้ง วิธีการเขียน ผังงานโดยใช้บัตรคำสั่งนะครับ ลำดับแรกเลย เริ่มต้นครับ อ่า เหมือนกันเลยนะ โดยใช้สัญลักษณ์ผังงานก็คือเป็นรูปแคปซูลนั่นเอง แล้วมีคำว่าเริ่มต้นนะครับ ลำดับต่อไป เราสั่งให้แมวทำอะไรเอ่ย เดินหน้าใช่ไหมครับ อ่า เราก็ใช้บัตรคำสั่ง เดินหน้านั่นเอง หลังจากนั้นเราดูว่าแมวเดินหน้าสามครั้งใช่ไหมครับ เราก็ใช้คำสั่งอะไรเอ่ย ทำซ้ำสามครั้ง ทำอะไรซ้ำครับ เดินหน้าซ้ำสามครั้ง ไม่ใช่เดินหน้าซ้ำไปอีกสามครั้งนะครับ ให้เดินหน้า ซ้ำสามครั้งก็คือการทำซ้ำ หรือให้แมวทำซ้ำหรือเดินซ้ำไปสามครั้ง นั่นก็คือครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม หรือ หนึ่ง สอง สาม นั่นเองนะครับ เราก็ใช้บัตรคำสั่งว่าทำซ้ำสามครั้งนั่นเองนะครับ โดยใช้สัญลักษณ์ผังงานอะไรเอ่ย สี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็เขียนอธิบายด้วยบัตรคำสั่งข้างในด้วยนะครับ ว่าทำซ้ำสามครั้งนะ ต่อไป ทำอะไรต่อครับ อ่า ขั้นตอนที่สี่คือสั่งให้แมวกลับหลังหัน ดังนั้นเราใช้บัตรคำสั่งกลับหลังหันนั่นเองนะครับ เป็นยังไงครับ เสร็จสิ้นภารกิจหรือยัง เสร็จสิ้นแล้ว ให้ใช้บัตรคำสั่งอะไรครับ จบการทำงานหรือจบนั่นเองนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียน ยากไหมเอ่ย ไม่ยากใช่ไหมล่ะครับ ถ้าไม่ยากเราไปดู กิจกรรมที่ สองจุดสอง กันนะครับ วันนี้เราจะพาหุ่นยนต์ออกจากเขาวงกตกันนะครับ โจทย์มีอยู่ว่า ถ้าต้องการเขียนโปรแกรมให้หุ่นยนต์ที่อยู่ในตำแหน่งเริ่มต้นเดินออกจากเขาวงกตไปยังตำแหน่งประตูทางออก จะเขียนโปรแกรมใช้บัตรคำสั่งได้อย่างไร โดยเราจะต้องไม่เดินไปชนกับกำแพงนะครับ เราลองสำรวจเส้นทางซิอ่าดูนะ ว่าเราสามารถที่จะเดินจาก ประตูเริ่มต้นไปยังประตูทางออกได้อย่างไร มีกี่เส้นทาง เส้นทางไหนบ้างนะครับ เส้นทางแรกเลยอ่า อันนี้คือเส้นทางที่หนึ่งนะครับ เส้นทางที่หนึ่ง ต่อไป เส้นทางที่สองบ้าง เส้นทางที่สอง อ่า เส้นทางที่สอง ได้ไหมครับ ต่อไปเส้นทางที่สาม ได้ไหมเอ่ย ได้ ต่อไปเส้นทางที่สี่ อ่า เส้นทางที่สี่ ได้หมดเลย นักเรียนคิดว่านักเรียนมีเส้นทางอื่นนอกจากเส้นทางที่ครูยกตัวอย่างไหมครับ อ่า ลองคิดกันดูเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมด้วยกัน พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเลย อ่า เรามาดูนะครับว่าในกิจกรรมที่ สองจุดสอง ครูจะใช้เส้นทางไหน ให้หุ่นยนต์เดินไปยังประตูประตูทางออกได้สำเร็จนะครับ อ่า ครูเลือกเส้นทางที่หนึ่งนั่นเองนะครับ แต่นักเรียน ไม่จำเป็นจะต้องใช้เส้นทางเดียวกับคุณครูใช่ไหมครับ เวลาทำแบบฝึกหัด นักเรียนสามารถหาเส้นทางได้ด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็วิเคราะห์โดยการเขียนอัลกอริทึมหรือลำดับขั้นตอน หลังจากนั้นให้เขียนเป็นผังงานนะครับ อ่า เราไปดูพร้อมๆกันนะครับ สำหรับตัวอย่างกิจกรรมที่ สองจุดสอง นะ วิธีการเขียนผังงานนะครับ อ่ะ เรามาดู เราต้องทำอย่างไรเอ่ย เริ่มต้น ถูกต้องไหมครับ อ่า เก่งมากนะครับ ลำดับต่อไป เรา สั่งให้ หุ่นยนต์ทำไมครับ เดินหน้า ถูกไหม อ่า เดินหน้า เดินหน้า นะ ต่อไป นักเรียนดูสิครับว่าเดินหน้าซ้ำไปกี่ครั้งเอ่ย ซ้ำกี่ครั้งครับ นับ ครั้งที่ หนึ่ง สอง สาม ตอนนี้หุ่นยนต์อยู่ณตำแหน่งนี้แล้ว ถูกต้องไหมครับ อ่า หลังจากนั้นนักเรียนทำอย่างไรครับ ทำอย่างไรเอ่ย ใช้ เราเดินหน้าไปสามครั้งจะเขียนเดินหน้าสามครั้งเลยใช่ไหม ไม่ใช่ เราต้องเขียน คำสั่งไม่ใช่เขียนอะไรเอ่ย ขั้นตอนว่าทำซ้ำกี่ครั้ง สามครั้งนั่นเอง หุ่นยนต์ก็จะไปอยู่ณตำแหน่งนี้แล้ว ตอนนี้หุ่นยนต์หันหน้าไปทางไหนครับ หันหน้าไปทางนี้ ถูกต้องไหม หลังจากนั้นคำสั่งต่อไปเราต้องสั่งให้หุ่นยนต์ทำไมก่อนครับ ถึงจะสามารถเดินขึ้นข้างบนได้ ต้องสั่งให้ หัน ซ้าย ถูกต้องไหมครับ หันซ้ายเสร็จแล้ว ทำอย่างไรต่อเอ่ย ถึงจะสามารถเดินไปข้างหน้าได้ ใช้คำสั่งเดิมเลย นั่นก็คือ เดินหน้า ถูกต้องไหม เดินหน้า กี่ครั้งนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ดังนั้นขั้นตอนที่ห้าต้องทำซ้ำกี่ครั้งครับ กี่ครั้งครับ หก ครั้งนั่นเอง เก่งมากนะครับ อ่า หลังจากนั้นหุ่นยนต์อยู่ณตำแหน่งนี้แล้วโดยหันหน้าขึ้นข้างบนอยู่ เราจะทำอย่างไรครับ ให้หุ่นยนต์หันไปทางขวา เราก็ใช้คำสั่งหันขวานั่นเอง อืม ตอนนี้หุ่นยนต์หันมาทางขวาแล้ว ถูกต้องไหม อ่ะ เมื่อหุ่นยนต์หันมาทางขวาเรียบร้อยแล้ว เราใช้คำสั่งอะไรครับ ถึงจะเดินไปทาง อ่า ไปถึงประตูทางออก คำสั่งเดิมเลย เดินหน้า อ่า นะครับ เดินหน้ากี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไป ขั้นตอนที่แปด ทำอย่างไรครับ ให้เดินหน้าซ้ำไปกี่ครั้ง นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ครั้งนั่นเอง อ่า เขียนเลย ทำซ้ำ ห้า ครั้ง อืม ห้า ครั้ง ตอนนี้หุ่นยนต์เป็นอย่างไรครับ อยู่ณประตูทางออกหรือยัง อยู่แล้ว เสร็จสิ้นภารกิจหรือยัง หุ่นยนต์ได้ออกจากเขาวงกตหรือยังครับ ออกแล้ว ดังนั้นให้เขียนลำดับขั้นตอนสุดท้ายว่าจบหรือจบการทำงานนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการเขียนผังงานโดยอ้างอิงนะครับ จากอะไรเอ่ย จากขั้นตอนที่เราเขียนตรงนี้ หรือที่เรียกว่าอัลกอริทึมนะครับ อ่า เรามาเขียนให้เป็นผังงานเพื่อที่จะนำไปเขียนโปรแกรมสั่งให้หุ่นยนต์เนี่ยเดินหน้าไปยังประตูทางออกได้สำเร็จนะครับ ได้อย่างถูกต้องวิธีการเริ่มต้นใช่ไหมครับ เหมือนกันเลยนะครับ เราต้องมีการเริ่มต้นนะ ต่อไปลำดับต่อไปเราจะใช้บัตรคำสั่งอะไรครับ บัตรคำสั่งเดินหน้านั่นเอง อ่า บัตรคำสั่งเดินหน้านะครับ วิธีการเขียนคืออย่าลืมนะครับ สัญลักษณ์อะไรเอ่ย ลูกศรไหลเวียนข้อมูลนะครับ เพื่อแสดงลำดับขั้นตอนการทำงานที่ถูกต้องด้วยนะครับ แล้วก็ใช้สัญลักษณ์รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ แล้วก็อธิบายข้างในสัญลักษณ์ผังงานด้วยว่าเดินไปข้างหน้าหรือเดินหน้าก็ได้นะครับ หลังจากนั้นทำอะไรต่อครับขั้นตอนที่สองทำซ้ำสามครั้งนั่นเองนะครับ เราก็ใช้บัตรคำสั่งสัญลักษณ์เดิมเลยครับ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าและอธิบายด้วยว่าทำซ้ำสามครั้งนะครับ ต่อไปขั้นตอนต่อไปเราหันซ้ายใช่ไหมครับ ใช้บัตรคำสั่งครับ หันซ้ายหรือหมุนซ้ายก็ได้นะครับ เหมือนกันนะอ่าหลังจากนั้นเป็นอย่างไรครับ เมื่อหันซ้ายหรือหมุนซ้ายเรียบร้อยแล้ว ใช้คำสั่งเดินหน้านั่นเอง หรือเดินไปข้างหน้าได้เหมือนกันนะครับอ่ะต่อไป ขั้นตอนต่อไปให้เดินหน้ากี่ครั้งครับ หก ครั้ง ใช้บัตรคำสั่งทำซ้ำ หก ครั้งนะครับ ณ ตอนนี้หุ่นยนต์เดินขึ้นข้างบนเรียบร้อยแล้ว หก เก้า หรือทำซ้ำไป หก ครั้งนะครับ ต่อไป ขั้นตอนต่อไปคือให้หันขวาหรือหมุนขวานั่นเอง เราก็ใช้สัญลักษณ์อะไรครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วอธิบายด้านในด้วยว่าหมุนขวาหรือหันขวานั่นเองนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือเดินหน้านะครับอ่าเราก็ใช้สัญลักษณ์คำสั่งเหมือนเดิมเลยคือสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วอธิบายว่าเดินไปข้างหน้าหรือเดินหน้าก็ได้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราทำอะไรเอ่ย เราต้องเดินหน้าเนี่ยซ้ำๆกี่ครั้งครับ ห้าครั้งเราก็ใช้สัญลักษณ์รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือบัตรคำสั่งนะครับทำซ้ำห้าครั้งนั่นเอง หุ่นยนต์เป็นยังไงครับตอนนี้อยู่ณตำแหน่งประตูทางออกเรียบร้อยแล้วแสดงว่าจบภารกิจเรียบร้อย ขั้นตอนสุดท้ายของการเขียนผังงานคือ สัญลักษณ์รูปแคปซูลและอธิบายว่าจบเป็นการจบการทำงานนะครับ ขั้นตอนในการเขียนผังงานก็มีอยู่เพียงเท่านี้นะครับ เมื่อเราต้องการสั่งให้หุ่นยนต์เดินไปข้างหน้า หรือเราจะเขียนเกมสักหนึ่งเกมนะครับ ในการให้หุ่นยนต์เดินหน้าเก็บสิ่งของ หรือเกมผึ้งเดินหน้าเพื่อเก็บน้ำหวานที่ดอกไม้ เราก็สามารถที่จะเขียนผังงานเพื่อใช้ในการ นำไปเขียนโปรแกรมต่อไปได้นั่นเอง โดยเริ่มจากวิเคราะห์จากรูปภาพก่อนเป็นอันดับแรก หลังจากนั้นให้เขียนเป็นลำดับขั้นตอนหรือผังงาน แล้วนำมาวิเคราะห์โดยการเขียนเป็นผังงานให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวในชั่วโมงหน้า เราจะเอาผังงานตรงนี้นะครับ ไปประยุกต์ใช้ในการเขียนโปรแกรมกันนะ เวลาที่นักเรียนจะเขียนโปรแกรมนักเรียนต้องสามารถอ่านผังงานให้ออก แล้วนักเรียนจะเขียน โปรแกรมได้นั่นเองนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเด็กๆ การเขียนโปรแกรมอย่างง่าย ยากไหมครับ ไม่ยากเลย ชื่อก็บอกแล้วว่าอย่างง่าย ดังนั้นครูคิดว่าเด็กๆคงจะเข้าใจและสามารถ ประยุกต์แล้วนำไปทำแบบฝึกหัด ที่ครูเตรียมมาให้นักเรียนได้ แต่สำหรับนักเรียนที่ ไม่เข้าใจ นักเรียนย้อนคลิปกลับไปทำความเข้าใจ แล้วกลับมาทำกิจกรรมในหน่วยการเรียนรู้ที่สอง กิจกรรมที่หนึ่ง การเขียนโปรแกรมอย่างง่าย ในข้อ ห้า หน้า สี่สิบเอ็ด และ สี่สิบสอง จากหนังสือเรียนเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณชั้นป สอง กันนะครับ วันนี้ครูมีให้เพียงแค่หนึ่งข้อเท่านั้น แต่เอ๊ะ อย่าลืม ครูบอกไว้ว่าอย่าหรือห้ามลอกครูนะครับ ให้นักเรียนหาเส้นทางด้วยตัวเอง แล้วฝึกเขียนอัลกอริทึมและผังงานด้วยตัวเอง แล้วนำมาส่งครู ในไลน์กลุ่มนะครับ ในอัลบั้มวิชาวิทยาการคำนวณครูนิติธรกันนะครับ ครูรอตรวจงานของนักเรียนอยู่นะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ยังอยู่ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ดูแลตัวเองด้วยนะ สวัสดีครับ